สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายวีระครับ นามสกุลบุญรักวงศ์ครับ เอาแบบรูปร่างโค้งๆเลยนะครับ เอาให้เท่ๆเลยนะครับ เหมือนยานอวกาศครับ แล้วก็มีไฟรอบด้านครับ สว่างรอบคันเลยฮะ
มีเครื่องอำนวยความสะดวกเพียบครับ เวลาเราตัดหญ้าไปเปิดเพลงฟัง คิดแล้วมันก็บายใจ เวลาคิดถึงเจ้าก็แค่หยิบตัวจับมาโทรหาสาวอโรที่รักทำไรอยู่นี่สีตัดหญ้าอยู่นี่น้องไอ้ยักคิดแล้วมันมีความสุขนี่ครับ
อยากได้แบบที่ว่ามันช่วยให้เขาประหยัดตังค์อ่ะ เอาแบบเติมน้ำมันแบบแป้งอ่ะ จะได้มีตังค์เก็บไว้ให้ลูก
ในอนาคตนะครับ เอาม้าสี่สิบห้าสิบตัวเข้าไปใส่ในแทรกเตอร์คันเดียวกันเลยครับ อยากให้มันแรงอะครับ ถ้าสมมุติว่าเอาโซ่ล่ามไว้ โซ่ยังเอาไม่อยู่เลยครับ
บ่ต้องคล่องตัวปราดเปรียว แล้วก็บ่ต้องเข้าเกียร์มันยุ่งยากวุ่นวายสับสน นี่บ่เอาสับเที่ยเดียวนี่บ่ว่าสิเดินหน้าถอยหลังนี่แล่นปื๊ดไปได้โลด
ก็ต้องเอาแบบแบบในหนังเลยอะครับไอเรดาร์ครับเรดาร์เวลาที่ผมไปทำไร่ทำนาที่ไหนเนี่ย ผมจะได้รู้ว่าแทรกเตอร์ของผมอะมันอยู่ที่ไหน เอาแบบเหมือนมีคนคอยเช็คสภาพแทรกเตอร์ให้ผมตลอดเวลาเลยอะ
มันจะมีจริงเหรอครับ
แทรกเตอร์ดีเทปานนั้น
แต่ถ้ามันมีแต่แต่นี่นะ มันจะเป็นแทรกเตอร์ที่หู้ใจเกษตรกรขนาดละ
ตลอดกว่า สอง ทศวรรษ แทรกเตอร์ คูโบต้า L-series ได้เรียนรู้ ทดสอบ ปรับปรุงเพื่อให้ประสิทธิภาพดีขึ้น ได้สร้างสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ได้พัฒนาเครื่องจักรกลการเกษตร เพื่อให้ตอบโจทย์เกษตรกรทุกแขนง เราได้หลอมรวมทุกความต้องการ รวมไว้ในแทรกเตอร์คันนี้ เพื่อให้เกษตรกรทุกคนมีชีวิตที่ดีขึ้น เพราะเรารู้ เราสัมผัสได้ว่าเกษตรกรทุกคนเหนื่อย และลำบากมากแค่ไหน หลังจากวันนี้ไปอีกหลายสิบปีข้างหน้า แทรกเตอร์คูโบต้า L-series ก็ยังจะสู้ไปกับเกษตรกร สู้ฟ้า สู้ฝน สู้ดิน สู้แดด สู้ทุกอุปสรรค เราจะผ่านทุกวิกฤตเหมือนในอดีตที่เราได้อยู่เคียงข้างกันมาตลอด แทรกเตอร์คูโบต้า L-series หลอมรวมสิ่งที่ใช่ ถูกใจทันทีที่สัมผัส